ผมนั้น อินกับมันมากครับผมคิดผมมโนภาพหน้าไอ้แบงค์ว่าเป็นแบบ ยังไงอะ เป็นผู้หญิงอะอืม ผมหาอยู่หาไม่เจอแป๊บนึง เดี๋ยววะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า สิบเอ็ดสิบสองเพิ่มเติม หนึ่งห้าหกหกห้าอ้าวทำไมหาไม่เจอวะ อ่าอ่าอ่าแล้วมึงนะขอโทษทีผมไม่เตรียมตัวอ้าวเจอแล้วเย่ เนี่ย เดี๋ยว ถึงคุณจะเห็นผมตอนนั้นผมหุ่นไม่ดีเท่าไหร่นะอย่าโกรธผมเลย ผมจะฟิตหุ่นให้พวกคุณ ให้พวกพี่ๆได้มีความสุขกันแต่ว่าตอนเนี้ย หุ่นมันยังไม่พร้อมอ่ะเพราะไม่รู้นี่เขาไม่ได้บอกนี่ว่าจะให้แก้ผ้าแก้ผ่อนนี่หว่า ใครไม่รู้ ก็ ก็ไม่ได้เตรียมตัวก็แดกซะอ้วนเลย อืม เนี่ย ดูนี่นะ ที่ดูสังเกตแววตาของผม
อย่าแตะตัวกันนะเอาสูงเข้าไปเรื่อยๆ ห้ามแตะตัวนะครับ โอเคพอ โอเคพอ ขอบคุณมากครับ
อืม
อย่าแตะตัวกันนะเอาสูงเข้าไปเรื่อย ห้ามแตะตัวนะครับ โอเคพอ โอเคพอ
ไอ้เหี้ยแบงค์รีบชักหน้าออกอย่างรวดเร็วอ่ะคืออารมณ์ประมาณแบบ มึงไม่อยากจะร่วมโลกกับกูตอนนั้นมันคิดว่ากูเป็นเกย์แน่นอนอะไรเงี้ย คืออินมากอืม ไม่ได้เคิร์มครับไอ้หน้าที่แบบสังเกตหน้าตอนที่แบบชักออกนะหน้าตอนที่ชักออกอ่ะ หน้าตอนที่ชักออกเดี๋ยวดูอีกรอบ เนี่ย คือความเฟลของผมเนี่ยเนี่ยหน้าตอนเนี้ยไม่ได้ว่าหน้าอินหน้าค้างแต่คือเฟล ว่า อะไรอ่ะ ผมอ่ะ acting โคตรเก่งผมซ้อมบท กับมันมากับไอ้แบงค์มาว่าเดี๋ยวจะเล่นอย่างนี้นะทะเลาะกันโวกเวกโวยวายอะไร ไม่ได้เล่นเลยพอเข้าไปแนะนำตัว ถอดเสื้อ ทำท่าจูบ กลับบ้าน คิดว่าโอเคกูตกรอบ การแสดงว่าตกรอบแน่นอน ไม่ได้ผ่านเข้ารอบมาแน่นอนคือแบบหน้าเฟลไม่ได้หน้าอินหรอกหน้าแบบเอ้ากูกำลังเข้าไปเราจะโชว์โชว์อะไรไปเอ้า ทำไมเป็นแบบนี้ อืม อยากดูคลิปพี่คิมอุ้มมิน ก็ดูกันแล้วไม่ใช่เหรอ
많은 걸 바란 건 아냐. 늘 곁에 있었던 건 너의 말투 미소가
โหหนักชิบหาย โคตรหนัก
날 웃게 만들었지. 언제나 그런 네가 싫지 않았어. 그랬니 나는 몰랐어. 항상 귀찮은 듯 웃어서 내 눈을 바라봐.
แล้วถ้าส่วนตัวผมผมเอ่อผมไม่ชอบคลิปนี้นะ ไม่ใช่ชอบทุกคลิปแต่ว่าถ้าคลิปที่ชอบที่สุดอะอยากรู้ไหมคลิปไหน ในบรรดาที่คิมมินคิมมินเนี่ยนะถ้าคลิปที่ชอบที่สุดอะผมชอบคลิปนี้เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติอะ อย่างคลิปอื่นอะ มันอาจจะเป็น อ๋อมีสองคลิปไว้มีสองคลิปมีคลิปมีที่ชอบคลิปที่เป็นธรรมชาติที่ไม่รู้อย่างเช่นคลิปที่คุกเข่าอ่ะ เอ่อแฟนคลับก็เชียร์ให้คุกเข่าใช่ไหม อืมอย่างคลิปอุ้มอย่างเงี้ยแฟนคลับก็ขอถ่ายรูปแบบอุ้มอะไรเงี้ยมีคนพูดก็ก็เลยอุ้ม แต่ว่าคลิปที่มันเป็นธรรมชาติที่เขาแอบถ่ายมาเนี่ยต้องชมคนถ่ายว่าเก่งอะไรเงี้ยคือคลิปนี้ เพราะว่าผมกำลังหอบมากหลังจากที่ซ้อมเต้นครั้งแรกอันนี้เป็นการซ้อมเต้นครั้งแรก แล้วแบบ ทุกคนเหนื่อยกันมากอ่ะดูเด็หน้าไมกี้เห็นปะ เหนื่อยมากแบบเต้นไม่หยุดประมาณชั่วโมงนึงเต้นไม่ได้หยุดเลย
매일 몰 래 몰래 네 발걸음을 쫓아 항상 조심조심 네가 눈치 못 채게 말 하지 않 아 도 시 작 된
เออ แล้วแบบ มันเป็นความมันเป็นความเร็วมากอันเนี้ยคือไม่รู้ตัวเลยเห็นที่มันตกใจว่าเราทำมาถ่ายตอนไหนอะไรเงี้ย
넌 어딜 가니 한 발 또 한 발 난 너를 따라가 아무 말도 없
ไอวินแม่งแอบเห็นนี่ฮะคือผมไม่รู้อะไม่รู้เรื่อง
또 한 발 널 알아챘을까 숨을 곳도 없는데 해가 뜨고 발을 맞춰가며 또 함께 걸어가 난 많이 많이 또 빠져들고 있어
อ๋อผมว่าคนถ่ายเทพจริงครับ ยอมรับ
난 많이
ไม่มีอะไรหรอกแค่นี้ไงมันกอดคออันแต่ว่าผมชอบตรงที่ คนเก่งผมผมผมชมว่าคนคนคนเนี้ยเก่งดีที่แบบถ่ายอะไรเงี้ย อืม คอมเมนต์น่ากลัวจริงๆผมบอกเลย คอมเมนต์ในเพจคู่รักเกย์น่ากลัวมาก ฉันจะเอาฉันจะกินฉันจะฉันจะขย้ำ <laughs> คือมีคลิปแต่ไม่อยากไม่อยากดูดูรูปมากเออประมาณนั้นกินขย้ำแหลกลาน มันก็ที่นี่กันไปนะครับแต่ว่าก็อย่าไปผิดหวังกันถ้าเกิดว่าในอนาคตที่มันไม่ได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้เล่นด้วยกันไม่แสดงด้วยกันเนี่ยก็อย่าไปคิดมากนะครับว่าเออ อันอะไรนะครับ อืม <laughs> เออมีคนมาแซวผมกับไอเนี้ยเว้ยไอเนี้ยมันก็มาทักพี่ทำไมเขารู้จักผมไอเนี้ยมันเป็นใครเหรอวะ